สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้เรามาอยู่กับคูโบต้าครับ B2440S ครับไถ เอาเดี๋ยวตาเดี๋ยวกันเดี๋ยวเอาอันนี้ลงให้ผมก่อนนิดนึง เดี๋ยวลงนี่ก่อนเดี๋ยวผมจะดูก่อน มันจะมีผานอยู่3ผานครับ1 2 3ตัวนี้เป็นผานตัด เขาเรียกว่าผานตัด อันนี้ไถกลบครับตรงนี้จะเป็นใส่ปุ๋ยเนาะ เอายกเลยครับ จะเป็นมินิ <laughs> ฉบับเล็กๆครับ ของรถไถครับโอ้ไฟท้ายแตก เอาตาไปไถเลยครับ เดี๋ยวจะดูสมรรถนะของเขานะ B2440S ครับตรงที่เขากั้นตัวนี้เอาไว้คือไม่ให้ใบอ้อยไปโดนคนขับ ผานจะมีอยู่5ผานครับเหมือนไถพรวน เขาจะเดินตามร่องยางเอ้ยร่อง สวนอ้อยตรงนี้แหละ แต่เอาด้านข้างก่อนนะ โอ้ดูเข้าไปครับโอ้เหยียบตอ อ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าไถพรวนครับ ปกติเขาจะเข้าไปข้างในนี่เลย แต่ว่าเอาทางนี้ก่อน นี่ครับ เหมือนยกล่อง โอ้ เหมือนยกล่องขึ้นครับ ซ้ายขวา เหมือนยกล่องปลูกมันนี่แหละแต่อันนี้น่าจะ ไม่สูงเท่าไหร่ครับ ด้านซ้ายจะ3ผานด้าน ขวาจะ2ผานครับ เขาเรียกว่าไถพรวนอ้อยอู้อ้อยสวยมากครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าไปด้านในพอดีเลยนะ พอดีกับตัวรถเลยครับที่เขากั้นตะข่ายหรือว่าตะแกรงด้านข้างก็คือ ไม่ให้ใบอ้อยไปโดนคนขับ ไปไกลมาก ปกติเขาจะใส่ปุ๋ยด้วยนะ ไถแบบนี้ก็ใส่ปุ๋ยไปเลยครับแต่ว่าอันนี้ไม่ต้อง มาไถ เอาหญ้าออกเฉยๆอ้อยสวยมากเลยครับ แต่ได้ไม่ลึกเท่าไหร่แค่เอา ให้มันสะอาด เอาวัชพืช <laughs> อันนี้ก็ไม่มีเกิดแล้วครับพวกหญ้าพวกอะไรครับเพราะว่าอ้อยคลุมหมดแล้วครับ โอ้เราเดินตามมาไกลมากครับ เนื้อที่ประมาณ20 ไร่ครับตรงนี้ ลุยป่ามาเลยครับ อันนี้ราคาอยู่ที่ 300,000 กว่าบาทครับรวมทั้งอุปกรณ์นี้ด้วยครับ ถือว่าแพงกันนะ แบบนี้ก็ไม่ต้องใช้แรงงานเยอะครับ เดี๋ยวไปดูเขาเข้าไปด้านในครับ อันนี้อยู่ด้านนอกอยู่ แต่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ครับฝั่งนี้ก็ พอประมาณ ชาวสวนจะใช้กันครับ มีทั้งเล็กมีทั้งใหญ่ มีทั้งขนาดกลางครับรถไถ เดี๋ยวเราย้อนไปดูด้านหลังนะ นี่ครับประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเขาจะเข้าร่องด้านในนี่เลย เอาด้านนอกก่อน เดินไกลมากครับ20 กว่าไร่เนี่ย สิ้นสุดแล้วครับ เดี๋ยวไปดูเขาเข้าไปด้านในนะ หรือว่าเขาเอาด้านข้างก่อนยังไม่รู้ ลุงไม่เข้าไปข้างในนี่บ่ จะเข้าไปด้านในเลยครับพอดีกับตัวรถเลยนะ นี่ครับที่มีตะแกรงตัวนี้ก็กันใบอ้อยครับถูกคนขับ เราจะลุยไปได้ไงวะเนี่ย พอดีเลยครับ เราเดินด้านนอกดีกว่าโอ้ มองไม่เห็นเลยครับมองไม่เห็นรถละ <laughs> นี่ครับประมาณนี้ครับ โอ้ถูกต้นอ้อยด้วยดิ เหมือนพรวนดิน พรวน ให้ดินมันไม่แข็งไม่ จับตัว ให้อ้อยหากินได้ สบายๆหน่อย <laughs> มองไม่เห็นแล้วครับ บังหมดแล้ว แต่คนขับก็ ไม่โดนหน้าใบอ้อยครับจะมีตะแกรงกั้นอยู่ เนี่ยเราเดินมาไกลมาก อ้อยสวยมากเลยครับน่าจะเป็นตอแรก เลยแหละ หรือว่าเริ่มปลูกตั้งแต่ ขั้นตอนแรกเลย ไม่มีการตัดก่อนหน้านี้ ถ้าตัดก่อนหน้านี้จะมีใบอ้อยเศษอ้อยอยู่ข้างๆครับ อันนี้ไม่มี ก็ขับไม่เร็วนะพอประมาณครับ นี่ครับเราจะมาดักฝั่งด้านหน้าเลยนะ จะโผล่มาตรงนี้แหละครับ ใบอ้อยยังไม่โดนคนขับเลยนะมันจะปัดออก สบายแต่ว่าค่อนข้างจะร้อนครับ นี่แหละพรวน ล่องอ้อย <laughs> ผ่าด้านซ้าย3ผาน แล้วจะเป็นผานเว้าๆไว้ตัดใบหญ้า ด้านขวายังมี2ผานครับ ไม่โดนอันนั้นบ่
ขยับผานไหน
มันไม่โดนใบอ้อยบ่
ถ้าเราขยับผานได้มันไม่เกี่ยวมันไม่โดนหรอกไอ้นี่
อ๋อมันไม่โดนบ่อันนี้ต้องขยับบ่
ครับไม่ขยับผานขยานมันออกห่างนิดนึง
อ๋อ อ๋อ
จนเขาบอกว่าให้เราปลูกตอนแรกให้ได้150ไง
ให้ได้150
ครับเพื่อที่จะเอารถอย่างนี้แหละเข้า
อ๋อครับ ให้กว้างเท่ากับตัวรถพอดี
ครับ
อ๋ออันนี้กี่แรงจ้ะ40 แรงเนี่ยบ่
24 ครับ
B2
มีแรง ดี
440S ครับ 300,000 กว่าบาท
ครับ
โอ้รวมทั้งอุปกรณ์นี้ด้วยครับอันนี้ต้องตั้งผานใหม่บ่
ครับมันขยับเข้านิดหนึ่ง
อ๋อ ต้องขยับ
มันออกห่างนิดหนึ่งเพราะว่าร่องมันแคบ
มันออกห่างแล้วก็ไปโดนต้นอ้อยด้วยเนาะ
ครับร่องมันแคบ
นี่ครับ ร่องมันแคบเกิน เนี่ยจะโดนต้นอ้อยตรงนี้ครับ แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้งแค่นิดเดียวเนาะ
ครับนิดเดียวไม่เป็นไร ก็ถือว่าดีกว่าใช้แรงงานคนเยอะเลย
<laughs> นี่ อ๋อใช่ครับใช่แต่ว่าต้องลงทุนแพงนิดนึง
ครับ ครับ
300,000 กว่าบาทเนาะ
แต่มันก็ใช้ได้ตลอด
ใช้ได้ตลอดเลยครับ
ครับ
วันนี้ไม่ใส่ปุ๋ยป่ะ วันนี้อ๋อยัง
ยัง เดี๋ยวครับอันนี้ก็
อ๋ออันนี้ตัวปั่นใส่ปุ๋ย
ต้อง เปิดออกก่อน
ครับ อันนี้กี่ไร่อะ
8 ไร่ครับ
ประมาณ 8 ไร่บ่ผมนึกว่าจะ20 กว่าไร่ <laughs> มองไม่เห็นชัด
ใช่ ครับ
เดี๋ยวเขาขยับผานกันครับ ให้มันแคบโอ้ยนี่ตัวล็อกอย่างดีเลยนะ ตัวล็อกครับ อันนี้ใส่ปุ๊บล็อก คนขับนี่จะ ใบอ้อยยังไม่โดนครับแต่มันร้อนเนาะตาเนาะ
ไหน
ร้อนไหมเข้าไปข้างในร้อนไหม
ก็ถ้าอ้อยประมาณนี้ไม่ร้อนนะ
ไม่ร้อนบ่
ครับแต่ถ้าอ้อยสูงเต็มที่นั่นถึงจะร้อน
ถ้า <laughs> เดี๋ยวขยับผานเข้าไปนิดนึงไอ้ตัวนี้ไม่เกี่ยวเนาะ ตัวเนี้ยอยู่อ๋อขยับแค่
ครับไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว นี่แค่ใบนี่แหละแค่ครับแค่ใบไผ่อย่าให้มัน
ข้างล่างท่อนล่าง อ๋อ ไม่ให้มันกว้างเกิน
ออก ครับ
อันนี้มันออกมาจากตัวรถเท่าไหร่เดี๋ยวมาดูกันดูฝั่งนี้ครับ ว่าออกจากตัวรถเยอะไหม โอ้ ไม่เยอะเท่าไหร่นะ
ครับ
ครึ่งของผาน
แต่ บางทีบางครั้งเราวิ่งไม่ได้ตรงเต็มที่มันก็โดน
อ๋อครับ
ครับ
แต่ฝั่งโน้นไม่ต้องขยับ
ขยับเหมือนกัน
อ๋อขยับเหมือนกัน
ครับ แต่ว่าเราเอาให้มัน
อ๋อ
อย่าให้มันพยายามอย่าให้มันโดนอ้อยอ่ะ
โอ้มันเกือบชิดเลยดิ ครับ เกือบชิดกันเลยครับ แต่ขยับก็ไม่ยากหรอก
ครับ
ใช้ น็อต3ตัว อันนี้อ้อยของตัวเองเลยบ่ตา
ครับผม
อันนี้ครั้งแรกที่ปลูกบอกหรือว่า
ครับ
โอ้ครั้งแรกครับ สวยเลยเนี่ย
ตอนแรกก็เป็นป่ายาง
ตอนแรกเป็นป่ายาง
ครับ
โละออกจากป่ายางมาปลูกอ้อย
ครับ เพราะว่ายางมันหมดสภาพแล้วมันหลายปีแล้ว
ยางส่วน หมดสภาพ ก็คือในอนาคตจะปลูกยางอีกไหม
อันนี้ที่ผมเช่าเขา
อ๋อเช่า
ครับ
โอ้อันนี้ยางมันก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยเนาะ
ก็แล้วแต่เจ้าของเขา
ยางแถวเนี้ยอันนี้ขยับแล้วครับ เช่าไร่เท่าไหร่ครับนี่
1,500ครับ
1,500 บาท ถือว่าไม่แพง กี่ปี
3ครับ
3 ปีเนาะ3 ปีคือโละไปเลยเนาะ
ครับ
3 ตอเขาเรียกว่า 3 ตอ
พัน ไร่ละ1,500ต่อปีนะ
อ๋อไร่ละ1,500ต่อปี
ครับ
อ๋อคือ ต่อปีไร่ละ1,500 อ๋อนึกว่าได้3
ครับ
ปี 1,500 อ๋
ไม่ผมเช่าสัญญาเช่าเขา3 ปีแต่ว่า
อ3 ปีก็คือใช้ปีนี้ก็คือ8
ครับ
ไร่ก็คือ1,500ต่อไร่
ครับ
อ๋อปีต่อไปก็1,500ต่อไร่เหมือนกัน พูดถึงว่าได้กำไรไหมยังไม่รู้ครับ ปีแรกนี่ยังไม่ได้หรอก
อ้อย ถ้าอ้อยประมาณนี้ ก็ไม่ต่ำกว่าไร่ละ18 ตัน
18 ตันโอ้มันสวยเนาะ
ครับ ครับ
ปี
ตามที่
แรกนี่ปีแรกไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะถ้าปีต่อไปนี่เป็นของเราหมดเลยเนาะดูไป
ครับ
เพราะว่าต้องพันอ้อยต้องปุ๋ยต้องอะไร
ครับ
ค่อนข้างลงทุนค่อนข้างจะเยอะอันนี้ลงทุนหลายแสนมั้งเนี่ยปลูก8 ไร่เนี่ยถึง
ครับก็ อันนี้มันเป็นพันธุ์อ้อยตัวเองเนาะ มันก็เลยประหยัดต้นทุนหน่อย
อ๋อประหยัดต้นทุน
เราเบิกแต่ค่าปุ๋ยโรงงาน
อ๋อเบิกค่าปุ๋ยโรงงานลงทุนกี่แสนเนี่ย ประมาณดู
ก็
ทั้งปุ๋ย
ปุ๋ยโรงงานเขาให้ไร่ละกระสอบ
อ๋อไร่ละกระสอบ
ครับ
โรงงานเขาประกันเลยครับรับประกัน
แล้วก็ถ้าเราจะเช่า เสียค่าเช่าผ่านโรงงานโรงงานเขาก็ ช่วยจ่ายให้ไร่ละ1,300
ไร่ละ1,300อ๋อช่วยอีกโรงงานช่วยอีก
ไม่ใช่ช่วยนะให้ยืม
อ๋อให้ยืม
ครับ แต่มันเป็นเครดิตแต่ละบุคคลแต่บางคนเขาก็ได้เสียดอกแต่ว่าดอกมันแพงเอ้ยมันดอกมันถูกหน่อย
อ๋อ เออ เออเออ
แต่ถ้าคนเครดิตดีเนี่ยคือว่าเขาให้ยืมเฉยๆครับ
อ๋อให้ยืมเฉยๆไม่มีเสียดอก อ๋อก็ดีดิ
อันนี้แล้วแต่เครดิตของคน
ครับของตานี่ไม่ต้องเสียเครดิตดีไหม
ครับ
เครดิตดีครับ
ผมทำปีนี้130ไร่
130 ไร่
ครับ
รถไถมีกี่คันครับอันนี้คัน ต้องมีอุปกรณ์เองเยอะด้วยเนาะ
ครับของผมมีอยู่ ทั้งหมดมีอยู่4 คัน
รถไถนะ
ครับ
โอ้4 คันครับ
ทั้งรถคีบ
อันนี้ รถคีบด้วยโอ้มันพูดถึงมันครบวงจรเลยดิเนาะ
รถไถ 85 ครับผมครับ
ก็คือเราตัดเองส่งเอง
ครับ
ปลูกเอง
ครับ
โอ้
รถบรรทุกก็ของตัวเอง
รถบรรทุกของตัวเองอีกโอ้ยถือว่าโอเคครับ ทุกอย่างลงทุนเองหมดเลยครับเช่ายกเว้นพื้นที่เราต้องมาเช่า ก็ถือว่า อันนี้ก็ทำเองอีกไม่ต้องจ้างลูกน้องบ่ อ๋อลูกน้องบ่
นี่เลย
<laughs> ลูกน้องครับ <laughs> คนเดียว
เท่าแกเท่าแก
อ๋อ โอ้ปล่อยให้เถ้าแก่ทำเลยบ่ลูกน้อง <laughs> โอเคครับอันนี้มีกี่เกียร์เนี่ย1 2 3 4 5 6 7เอ้าทำไมมีเยอะดิอะไรเนี่ย
ไม่ใช่อันนั้น
อันนั้นระดับอะไร
ไอ้รอบจัดของมัน
อ๋อรอบอ๋อรอบวิ่งบ่
รอบวิ่ง ครับถ้าเราใช้ เนี่ยเช่นเราใช้อุปกรณ์อย่างนี้มันเป็นรอบวิ่งของ
เนี่ย อ๋ออุปกรณ์เสริม อ๋ออันนี้อ๋อ
TPO
TPO บ่รอบของมันบ่
ครับ
อ๋ออันนี้รอบ TPO ก็เกียร์ก็มี3เกียร์ครับมีเกียร์1
ครับ
2 3แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง มันก็กระทัดรัดดีครับมี300,000 กว่าบาท มีตัวเวททวงข้างหน้าด้วย2 ตัว
ใช้งานได้ เยอะได้หลายอย่าง
อันนี้อุปกรณ์เสริมมีอันนี้มีไถพรวนแล้วมีไถอะไรอีกอ่ะ อันเนี้ย
ถ้า เป็นมันติดหางตัวนี้มันเป็นมีเครื่องตีใบ
อ๋อมีเครื่องตีใบอีก
ครับ
ก็คือใช้
แล้วก็โรตารี่
อ๋อเราใช้
ถ้าแล้วแต่เราจะมีอุปกรณ์ที่เราใช้สามารถที่จะติด
อ๋อครับ ก็คือไว้คนตัดเราไม่ต้องเผาเนาะก็คือปั่นเอาใบออกอ๋อ
ครับ ครับ
โอเคครับ โอ้เถ้าแก่ลุยเองเลยครับลูกน้องแค่คนเดียวครับ อันนี้8 ไร่แล้วก็เช่าที่อื่นด้วยของตัวเองกี่ไร่อะ
ที่ของตัวเองจริงๆไม่เยอะหรอกครับ
อ๋อไม่เยอะก็คืออาศัยเช่าเขา
ครับ ครับอาศัยว่าเช่า
อ๋อเช่า
ที่จริงๆก็มีอยู่20 กว่าไร่นี่แหละ
อ๋อครับแต่ต้องมาสมมติว่าเขาตัดยางนี่เราต้องมางัดตอยางบุกเบิกเองหมดเลยใช่ไหมอ๋อต้องลงทุนเยอะนะ
ครับ
พูดถึง
แต่ว่า ปีแรกถือว่าคุ้มแล้วได้เห็นอ้อยขนาดนี้แล้วถือว่าคุ้ม
โอ้ยสุดยอดครับอ้อยขนาดนี้ครับอันนี้ยิ้มออกเลยครับเพราะว่าปีนี้ฝนตกดีมากเลยครับก็คืออ้อยค่อนข้างจะ สวยครับ
ปีนี้มัน
ปีนี้
อ้อย
มันก็สวยนะมันสำปะหลัง สวยมาก
สวยกว่าอ้อยที่นาอีก เพราะว่าอ้อยที่นาที่ปีนี้มันโดน ฝนมาบ่อย
อ๋อ มันไม่ค่อยดีป่ะถ้าปลูกตามทุ่งนา
มันดีเฉพาะที่ว่าปีไหนมันแล้ง
อ๋อ
ปีเหมือนกับปีนี้ไม่ค่อยดีเพราะว่าน้ำมันจะท่วมเร็ว
อ๋อว่าฝน ฝนมันมา
อ้อยมันยังตั้งตัวไม่ได้
ครับ ฝนมาเยอะ
มันยังไม่มีต้น
โอเคครับ ตอนนี้ก็ขยับผานอยู่สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ